สวัสดีครับ สวนลุงนิกมาอีกแล้วครับ วันนี้มา ตัดต่อ กิ่งชะอม ตัดกิ่งชะอมมาแช่น้ำยา แช่ น้ำยา หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อจะให้มันเกิดปฏิกิริยากับรากชะอมที่ตัดมากิ่งชะอม แล้วก็ผสมเครื่องดื่มไปด้วยหนึ่งฝา เพื่อจะมาเอา มาตัด มาใส่กิ่งชำแบบนี้ครับ ก็ติดนะครับ นี่ใส่ไปแค่วันสองวันก็ติด ส่วนอันนี้ฝรั่งฝรั่งกิมจูก็ประสบความสำเร็จในการติดไปแล้ว นี่ครับ อันนี้ชะอม ชะอมไร้หนาม ขยายพันธุ์ต่อครับจากเราจะซื้อมา ทำไปเรื่อยๆครับสวนลุงนิกครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ